ไม่พร้อมกับลงพร้อม
63
ผมบอกว่าไม่ค่อยมีเงิน
เปิดหมวกเลยครับเปิดหมวกนี่คนรวยใหม่กันเนี่ยคนรวยใหม่
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวก็เปิดหมวก
แหมเมื่อกี้หายเลยนะ
ผมมาแล้วฟังไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวอันนี้หนุ่มจะเปิดหมวกใช่ไหมเดี๋ยวรอต่อคิวนะพอดีเรียกนักร้องมา
ฟังคุณก่อน
ต่อคิวต่อคิว
ใช่
ฟังนักร้องเลย
มันเป็นลำโพงเคลื่อนที่นะแป๊บนึง
ว่าไงหลานลูก
สวัสดีครับ
นี่มึงล่อหลานกู
หนึ่งซิงเกิลเอ็งชื่ออะไรนะ
เป็นซูเปอร์ไซย่า
เอ็งชื่ออะไรนะ
เอาซูเปอร์ก่อนนะ
เอ็งชื่ออะไรนะเป็นหมอใช่ป่ะ
ตบเปะช้า
ใคร
ตบเปะช้า
น้องอยู่น้องเป็นลูกไอ้นี่
เป็นหมอเนี่ยคนนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่หมอ
ไม่ใช่เหรอประชาชนนี่
ประชาชนเป็นลูกของ
โอเคโอเคผมเข้าใจแล้วโอเคเพลง
ป้าเจ้าสัวเสรีค่ะ
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ ฟังเพลงเถอะ
แต่มึงล่อหลานกูนะ
ฟังเพลงเถอะฟังเพลงเถอะเชื่อผมเถอะ
เต้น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  โอ้โหทุกคนเงียบตั้งใจฟังมาก
ก็ตั้งใจฟังเธอไงเอา
หนูเขินโพด
เธอด้วย
หนูไม่ได้ร้องนานแล้วอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะซุปเปอร์ไซยา
ป้าเชื่อว่ามันดีหรอก
อยากใส่คอนเบิร์ตแล้วเข้าไปเตะหน้ามึงถีบสองตีนแล้วกูเก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มข้างหนึ่งโยเลยสามแล้วกูเป็นอีกล่างหนึ่งอยากใส่จอแดงไม่เข้าไปเตะหน้ามันกระโดดถีบสองตีนแล้วกูเก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มข้างหนึ่งโยเลยสามแล้วกูเป็นล่างหนึ่งกูน่าโหดสันนี่กูซุปเปอร์ไซยาใครหน้าไหนกูก็จะไม่ไว้หน้าฆ่ามึงตายไปยิ่งกว่ายาฆ่ายาฝากรอยตีนเอาไว้ที่บนใบหน้ากูปล่อยพลังขึ้นต่อเหมือนกับโกคูเนสกูกระแทกจนกระโหลกพวกมึงยุบเงินและทองของที่แพงๆมึงยังหามาได้ไม่เท่ากูย่าดักสารหนูดีสิ หลีกไปเวลามึงซีมี่ ใครบอกกูไม่มีดี กูเฮช็อตแล้วบอกว่าจีจีอ่ะบนตีนกูไนกี้เยี่ยมหน้ามึงเละเหมือนกับตอนยำขี้บอกว่ากูเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ถ้าไม่รู้จักกูดีเชิญเราเข้ากันสักทีอยากใส่แอร์ฟอนเข้าไปเตะหน้ามันกระโดดถีบสองตีแล้วกูเก๊กท่านึงอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มข้างนึงยูเลสามแล้วกูเป็นล่างนึงอยากใส่คอนไปแล้วเข้าไปเตะหน้ามึงถีบสองตีแล้วกูเก๊กท่านึงฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มข้างนึงยูเลสามแล้วกูเป็นล่างนึงอย่าเตะหน้าแบบว่าจังๆอ่ะขอเป็นเสียงดังๆฟังแล้วแบบแม่นแม่นแหมถ้ามึงล้มแล้วหน้ามึงแนบกับพื้นนะจะไปเขียนส่วนตีนให้แบบแม่นแม่นให้มันโชว์เฟี้ยวอยากเดียวอย่าแพร่มให้มันโชว์พาวแล้วกับหมาจะมาแง้มลามคมคมคุณภาพดีๆไม่เหมาะกับหน้าของคนอย่างแม่งอยากใส่จอแดงยำหน้ามึงจังเจอกันต่อหน้าอย่าให้เพื่อนมึงบังตัวคนเล็กกว่าแต่ล่อหน้ามึงพังเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงียบดีกูคิดถึงมึงจังเห็นมึงอยากเกิดกูจะเป่าให้ดับขอให้ดีเดี๋ยวสัญญาจะเอาให้หลับแบบว่าขาตีนกูไม่มีซีนให้สาวมึงอยากหลับก็คู่ไหนก็เลือกเอาไอ้สัตว์อยากใส่คอนเบิร์ตแล้วเข้าไปเตะหน้ามึงถีบสองตีนแล้วกูเก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มข้างหนึ่งยูอะไรสามทองกูเป็นล่างนึงอยากใส่ช้างดาวเข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนแล้วก กูเก๊กท่านึงอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มข้างหนึ่งโยเลสามตัวกูเป็นล่างนึง อยากให้กูต้องเดินเวลาที่เริ่มขึ้นมันหน้าเพราะกูต้องใจกดสุดาถ้ายังไม่เชื่อก็ลองเข้ามาตอนนี้กูล่างซุปเปอร์ไซย่าจะฝากส้นตีนเอาไว้ที่หน้าส่วนมึงเป็นได้แค่เศษสวะสุดท้ายตรงที่มันลงขยะแล้วกูไม่สนมาจากไหนแล้วใครจะพาพวกมึงเข้ามาเพราะเวลาเดียวที่มึงจะไปคือเวลาที่มึงนอนกูค่ะ กูคำที่พวกมึงทำมาไม่ต้องฟังไม่ละนอนแล้วค่ะเดี๋ยวกูตีจะซ้ำตายปัด
ตัวเองครับ
เหนื่อยเหนื่อย
ชัดนิดหน่อย
อยากใส่คอนเวิร์ตแล้วเข้าไปเตะหน้ามึงทีบสองตีแล้วกูเก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มข้างหนึ่งโยเลสามเท่ากูเป็นล่างหนึ่งอยากใส่ช้างดำเข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีแล้วกูเก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มข้างหนึ่งโยเลสามเท่ากูเป็นล่างหนึ่ง
แต่รอบนี้ยาว
ที่แล้วเขาไปเตะหน้ามึงมันใส่แต่เราทำเป็นดึงหน้าตึงสไตล์เปรี้ยวจังทำให้มึงหน้ามึงโยเลสามเท่ากูเป็นล่างหนึ่งไอ้เหี้ย
เพลงใหญ่โทนี่เหรอ
ด่าไอ้เหี้ยแต่กดไม่ลงอ่ะ
แล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งจะพักพักหน่อยเลยจะเล่นต่อเลยเอาต่อไหมไหวไหม
ต่อเลยก็ได้ค่ะ
โอเคไหวนะ
หายใจก่อนไม่รู้เว้ย
นะคิดว่าไงถ้าน้องคนนี้มา featuring คู่ไก่ถึง
ฮะ
โอ้โห
มึงก็โดนโทนี่กระทืบไง
เอาใช่หมายถึง
ไม่ใช่ featuring แบบนั้น
ร้องเพลงเออร้องเพลงอ่ะ
ถึงมันร้องไม่เป็น
อุ้ย
นี่ครับนะอีกเพลงหนึ่ง
อ่ะ
ผมโปรยผมนำเสนอเลยเพลงนี้ของจริง
ไหนไหนลงมาเต้นที่พื้นดิลงมาเต้นที่พื้นดิมันดูแบบไอ้นี่ไปว่ะ
พูดปุ๊บพูดปุ๊บ
เออ
ขวาล่างเด้งปั๊บอื้อหือไอ้เด็กเวรตายยากจริง
มับ
มาครับ
โชชงกาแฟ
แทนชงเอายัง
ดู กาแฟ
แทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่ที่ไหนวะ แทนชงกาแฟ ด้วยความหวาเวเหงาจังอ่ะบางคนก็ว่า แทนชงเพื่อเอาเทให้มั่วสาวๆเดินผ่านมาเลยพูดว่าคิดไตคิดไตว่าแนวว่าคิมุจินะหุ่นเธอมันโคตรสมัยสมัยเห็นเธอแล้วอยากจะเข้าไปเคย ดวงตาของเธอช่างงามหยดแต่คำว่ารักเรายังไม่จบ เธอมันทำให้ใจฉันเสียเริ่มหึมหึม ทำให้ผมนั้นแทบจะละลายหาหายายแทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่ แทนชงกาแฟ ด้วยความหวาเหวเหงาจังอะบางคนก็ว่า แทนชงเพื่อเอาเทให้หมู่สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่ากระกระมอยกึม
ช่วงเช้าเพียงแล้วนะเธอใกล้เวลาที่เราได้พบเจอให้พี่คนนี้ได้ดูแลเธอจะใส่ความหวานไปทั้งหัวใจเลยเธอไม่ต้องกังวลความรู้สึกนี้ไม่ต้องใช้ช้อนคนคำว่ารักที่พี่มอบให้ไปมันหวานจนน้ำตาลอายเลย แทนก็ไม่รู้ว่าเธอมีใครหรือเปล่า
ของจริง
ถึงพี่ชื่อแทนก็ไม่อยากแทนใครเขา อยากให้คาเฟ่นั้นมีแค่เพียงสองเราไม่ต้องเหงา เพราะเธอมีแทนบอย
แต่ชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่ แต่ชงกาแฟ ด้วยความว่าเวเหงาจังอะบางคนก็ว่า แต่เราชงแล้วเพื่อละอะไรดีไอ้มั่วสาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าอาชิชิบะเฮ เขามีตัวพูดเขามีตัวบัสเขามีตัวพูดคิดสมุดจะเขียมตรัสเขามีสัมทิวเขาเดินแค่ลงจุเขามีสบรุเขาจุงเงียบรังน้ำก็ตัวนี้เขามีแต่สักครั้งแล้วก็ออกออกอับจงอับลงสักขโมยละขมุนก็ตัวนี้เขาตะกลุยจุยคำบลิบเขามีสมดุขโมยคำว่าข้าง
หุ่นเธอมันโคตรสมัยสมัย
อันตรายจะเข้าไปเคย
แต่เธอบอกว่าอยากจะชวนไปกำกำ
เรียกว่าเธออยากจะตามไปเติมเติม
หุ่นเธอมันช่างสะบึมสะบึม
ตอนนี้ครั้งแรกฉันนั้นสปึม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 
เหมือนกับพี่แทนบอย
แต่ชงกาแฟเพื่อนว่าเอาเท จะเดินเข้ามา แล้วบอกว่า รักนะครับ
เป็นไงครับ
เหมือนสองคนร้อง
เออดีดี
เป็นไง
ดีดีดี
โคตรเท่เลยอ่ะ
นี่ไหว้น้าซะแล้วก็บอกว่าเราอยากขึ้นตู้ น้าจะให้เท่าไหร่คะ
โอ้ยเลขาวิ่งก่อนดีกว่า
นะครับ
ไปละ
นี่เลยคุยกันนะคะ
หนูอยากขึ้นตู้ น้าจะให้หนูเท่าไหร่
ถ้า เรียกมาตลอดแล้วร้อง เดี๋ยวจะมอบเพลงให้ไปฝึก
โห เพลงอะไรนะ
ตอนนี้อยากฟัง รักแท้แพ้กลิ่นปาก เอ้ยไม่ใช่
ไม่แปรงฟันบ้างอะ
รักที่ยืมเข้ามา
อ๋อ อ๋อ
โอ้
เอาแค่ท่อนฮุกไปก่อนได้มุ้ย
มิ้นกระเป๋า
ถ้าจะเป็นตอนนี้
เซิร์ฟมา
มิ้นกระเป๋าอะไรลูก
กระเป๋า
นะ
226ค่ะ
ฮะ
หนูอาจจะจำเนื้อไม่ถูกนะ
226ครับ2 2 2
226
226ครับ
คาถาปลุกหมอ
มันอาจจะเรียกว่ารักที่ยืมเข้ามา ได้มาครองสักพักไม่นานก็คืนให้เขาไปที่เธอนั้นยืม สัญญาที่ให้ฉันไว้ มันไม่ได้มีอยู่จริง เธอมาเอามันคืนไป
แต่แค่นี้ตอนนี้
โอเค แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ท่อนนี้โอเคแล้ว
อ่ะฮะ
แต่ว่าอีกท่อนหนึ่ง เอาเป็นเสียง
ได้
แทนบ่อย
ได้
ไปฝึกมา
ได้
แล้วรับรอง ความพยายามในครั้งนี้จะไม่สูญเปล่า อยากได้ต้องได้
โอเค หนูจะไปฝึก
โคตรเพราะเลยว่ะ
โอเค
เชื่อใจละลายเลยอะ
แล้วหลาน
เป็นผู้ชายหนูจีบแล้วจริงๆหนูแข่งโทนี่ด้วย
เอาหาเรื่องแล้ว หาเรื่องแล้ว หาเรื่องแล้ว
<laughs>
ไปฝึกด้วยเอาเชิญนักร้องคนต่อไป
ขอบคุณค่ะ
คนต่อไปคนต่อไป
นักร้องคนต่อไป
เลข211
คนต่อไปอยู่หรือเปล่า
เอามาหมดเลย
ผมเหรอ
มาเร็วคนต่อไปเลยนะตรงหนาเลยตรงหนาเลย
ครับครับ
อ๋อ
ยัง กลุ่มเฮียอะไรวะเนี่ย
ไอ้ทำมันต้องใช้พอวะหรือไม่ต้องพอวะ
ได้ยินครับ
ทะเบียนจุด10อยู่ที่โชว์แล้วใช่ป่ะอันนั้นอะ ไอ้โชว์ถามยูจีหน่อยดิ
ยูชิน เชี่ยยูชินไม่อยู่ยูชิน
คือใครคนนั้น
หมดแล้วนะในตัวกูเพื่อน
กูรู้แล้วไม่กูไม่รู้ว่าจุด10ยูชินเอาไปเปล่า
อ๋ออยู่รวมในนั้นแล้วรวมในนั้นแล้ว
อ๋อ
ดูเธอไปก็คล้ายทุกอย่าง แต่ฉันยังไม่แน่ใจ ไม่ได้เจอกันมานานแล้วเมื่อก่อน จึงคุ้นเลยว่าคุณใจ ลืมไปแล้วจริงๆ
อุ้มเขาไปหน่อย
หรือเพื่อนมันขึ้นมาดีกว่าปล่อยให้น้ำตาข้างใน มันยังไหล เธอคือใครคนนั้นหรือเปล่า ฉันมองไม่ชัดเท่าไหร่ กลัวเธอจะเห็นกลัวเธอจะยิ้มและทักทายและเธอก็จะรู้ เกือบลืมไปแล้วจริงๆว่ารักเธอมาก่อน ไม่อยากจะย้อนเวลาเหล่านั้นให้หวนกลับมา เกือบลืมไปแล้วจริงๆอย่าลืมฟื้นมาขึ้นมาดีกว่าปล่อยให้น้ำตาข้างใน มันยังไหล ครับผม
ขอบคุณมากครับ อันนี้จะมาเป็นตำรวจแล้วครับ
ใช่ครับ
ผมจะแนะนำอะไรให้ก่อนจะเป็นตำรวจนะ
ครับผม
ส้นตีนกับตำรวจคือของคู่กันนะครับ ความอดทนจะทำให้คุณรอดพ้นจากทุกสิ่ง แต่ถ้าเกิดว่าคุณสติหลุดเหมือนไอ้ตำรวจที่ชื่อบัง ก็อาจจะเป็น
ดาวนะเขามาจากดาว
อ๋อฮะ ดาวอะไร
เขามาจากดาว
ดาวอะไร
ดาวนามิก
อันนี้มาจากดาวเหรอ
ใช่ครับ
ดาวอะไรอ่ะ
มาจากดาวที่ชื่อว่า ROM
Republic of Mars
ดาว ROM
ใช่ครับ
อันนี้อยากจะมาเป็นตำรวจเพราะอะไรครับ
ได้ข่าวมาจากบนดาวนะครับว่าที่นี่ผู้ร้ายขับรถเก่งมากครับก็เลยแบบอยากจะแบบเข้ามาฝึกขับรถด้วยฮะ
คือนี่เป็น ที่เป็นพวก alien stalker เหรอแบบ ตามติดชีวิตคนอื่นอะไรเงี้ยฮะ
ยังครับยังครับไม่ตามติดชีวิตใครเลยฮะอยากเข้ามาฝึก
ฮะ
เขาเป็น guardian ที่ประเทศนู้น
ใช่ครับเขาจะมาแทนที่เรา
เขาจะมา รับราชการที่นี่ฮะ
อ๋อเป็น guardian guardian มีหน้าที่อะไรที่นู่น
guardian คือคล้ายๆตำรวจเลยครับ
ตำรวจครับคล้ายๆตำรวจนะ
เหมือนกันเลยเรียกแค่เปลี่ยนชื่อเรียกเฉยๆครับผบดำชวนมาอันนี้
อ๋อมันไม่ใช่นี่เหรอคาถาแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ
วิงการเดียมเรดิโอซ่า
คนละ guardian ฮะ
อ๋อ อันนี้คิดว่าจะมีจุดมุ่งหมายไหมว่าจะอยากจะเป็นยศอะไรในอนาคตอะไรเงี้ย
ไม่ได้คิดไว้หรอก
เขาจะมาแทนรองเผือกคนเนี้ย
ไม่ได้คิดไว้เหรอ แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณยศสูงอ่ะ แล้วลูกน้องคุณโดนกระทืบอ่ะ คุณคงหวังว่าคุณคงไม่พูดว่ายศน้อยก็โดนไปนะ
ก็ต้องปกป้องอย่างเต็มที่อะครับเพราะว่า
คำนี้โคตรคุ้นเลย
โดนไปก่อนเหรอค่อยเอาคืน
คุ้นมากเหมือนกันนะ
โดนไปก่อนเหรอนะโดนไปก่อนแล้วก็เอาคืน
อันนี้มีขับรถเป็นไหมครับขับรถเป็นไหม
พอได้ครับ
พอดีที่นู่นน่ะมันมีรถแบบพวกแบบบินได้ไหมแบบใช้ล้อเนี่ยแหละแต่ว่าบินอะไรเงี้ยนะ
มี
มีไหม
มีครับมีครับ
อาโจ้ ขายยาพี่เลย
ขายยาเหรอ
เออ
อันนี้จะตามทันนะตำรวจอ่ะ
ไอชินนั่งต่อ
จะเป็นตำรวจที่
พี่15
จับโจรได้เยอะที่สุดในประเทศหรือเปล่า
เออเขาจะไปตู้ไปปะ
สองโอเค
เดี๋ยวเปล่า
หมดละ
เต้นสนุกเชียว
แล้วรถชินหายไปไหนแบบหายไปเลย
แล้ว
นี่ไง
ต้องลองเข้ามาฝึก
ไม่ใช่แม็ก
โอเคเดี๋ยวผมเลขอะไรเลขอะไร
อันไหนก็เหมือนกันแต่ใช้ไปก่อน
เลข25ครับ
ไม่ได้ทำอะไร
ไปตู้เขาจะไปตู้ไปเปล่า
ไป
โอเคเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ครับขอให้โชคดีนะครับผมนะว่าถ้าอยากเป็นตำรวจก็ต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะพอดีว่าที่เนี่ยมันเป็นเมืองคนเดือดนะครับผม
ถามข้อมูลนะได้ถามข้อมูลนะ
คือบีบสิวใส่หน้ากันก็ตายได้แล้วประมาณเนี้ย
ถามข้อมูลนะได้
ขอพูดหน่อยครับแล้วก็พี่กอจิ
ครับผม
พี่อย่าคิดในใจนะ ว่าน้าเป็นใครมาสั่งสอนพี่พี่ต้องห้ามคิดแบบนี้นะผมไม่ชอบ ห้ามคิดแบบนี้
ยังไม่ได้คิด
ห้ามคิดแบบนี้เด็ดขาดนะถ้าใครคิดแบบน้าแบบเมื่อกี้อะเลยไปกระทืบมัน
อันนี้พอดีผมก่อนหน้านี้ผมเจอมาแล้วนิดนึงนะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนผมก็อยากให้คนคนหนึ่งอ่ะเขาใช้ชีวิตไอ้นี่เฮ้ยมึงไปนั่งที่อื่นได้ไหมเนี่ยฮะ ก็ขยันเบียดกูจังเลยเนี่ย
เก้าอี้ก็มีแค่นี้เหรอ
มาอยู่ที่ไอห่างจะมาเบียดกันทำไมเนี่ยไปนั่งโต๊ะอื่นไหม
เก้าอี้ก็มีแค่นี้
คือผมอ่ะ
หนูนั่งก่อนเพื่อน
คือผมอยากจะบอกว่าก่อนนั้นเนี่ยผมมาเป็นมันมีเรื่องหมอคนหนึ่งนะครับ หมอคนหนึ่งเข้ามาแล้วก็ไปมีเรื่องกับพวกแบบ คนในประเทศนี้เขาเรียกพวกหมอบ้าครับนะ คือกัดไม่เลือก ผมก็เลยแนะนำการ
ผมถามนิดหนึ่งได้ไหมที่ดาวนู้นเนี่ยยุงบินหรือเดินครับ
อะไรนะครับ
ยุงบินหรือเดินครับ
ยุงบินฮะ
ใช่หรอแต่ที่ไทยแต่ไม่ใช่ที่ไทยแต่ที่นี่อ่ะยุงเดินนะครับ
ใช่ครับ
จริงเหรอฮะ
ใช่เดินถึงเที่ยงถึงวัน
อีกาที่นู่นเขาบินหรือเดินครับ
อีกาที่นู่นก็บินทั้งบินทั้งเดินฮะ
ไม่พูดเลยครับ
แต่ที่นี่อีกาเขาบินเป็นฝูงนะครับ
นี่ฟังน้าต่อดีกว่าครับเชื่อผม
สาระไม่มีเลย
ไม่ผมมองว่าคุณควรจะไม่เป็น อีกคนหนึ่งนะเพราะว่า ผมก็รู้สึกว่าเขามาจากดาวดาวอะไรเนี่ยแหละนะ สักอย่างหนึ่งแล้วพอดีว่าผมก็อยากให้เขาปลอดภัยก็เลยไปบอกให้เขาใช้ชีวิตให้มันดี
ชี้แนะ
ชี้แนะเฉยๆคือชี้แนะเฉยๆประมาณนั้นนะ แล้วผมก็
ได้รับคำตอบแทน
ค่อนข้างที่จะกลายเป็นนะพูดไปก็
ช่างมันเถอะครับ
พูดไปก็ขึ้นพูดไปก็ขึ้นเอาเป็นว่า
ถือว่าได้รับคำตอบแทนไม่ค่อยดีเนาะ
ผมยินดีต้อนรับนะ
สบายใจได้ครับผมไม่ค่อยมีอีโก้เท่าไหร่ฮะ
แล้วก็ตำรวจทุกคนอ่ะมันต้องผ่านการรับน้องนะครับผมนะขอให้โชคดี
เฮ้ยเชื่อ
โอ้ยไม่ได้อยู่ดีไม่ได้อยู่ดีเฮียถ้าเดิม
เชื่อไม่ทัน
โอเคนะครับขอให้โชคดีครับ
นะครับน้องไปตู้ก่อนนะครับ
และนี่คือคำเตือนถ้าจะเป็นตำรวจอย่ามายืนคุยกับโจรอย่างนี้นะครับ
ถูกต้องฮะเพราะถ้าสมมติรับยศหรือมีป้ายปุ๊บอะจะยืนคุยอย่างนี้ไม่ได้นะครับเฮ้ยตำรวจจ้วงเหรอ
ตำรวจ
ได้เหรอ
รับน้องนี่คือรับน้องแค่โดนวันแรกก็อย่างนี้แหละ
ตำรวจ
ไม่ครับนะ
ตำรวจเชิญทางนี้หน่อย ตำรวจหัวม่วงอ่ะ อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะ
ตำรวจระวังก่อนวางเอ้ย
นี่
เอ้ย ไปเลยเพิ่งเข้ามาใหม่ นี่ไอ้ตำรวจคนนี้เขาเพิ่งเข้ามาใหม่นะ
ในระยะ
เข้ามาเหมือนกันเหรอ
เอางี้ถือว่ารับน้องแล้วแล้วกันนะ
เออถือว่ารับเผื่อรับเผื่อ
เอาพวกนี้ไปหาหมอด้วยนะ
ไหนดูดิมีอะไรบ้างในตัวเราอะเช็คหน่อย
เดินมาขวางเฉย
แล้วน้อง
เจริญเถอะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมีดมันก็อยู่
คนนี้จกแล้วเอาจริง
เอาง่ายๆนะ
นี่เองโชคดีนะที่พี่แคทเขาแบบ พี่ตำรวจแคทเขามารับแทนเองอะ
โอ้ไม่
มันอย่าเอาเชือกอย่าเอาเชือก
ผมไม่ได้ไปผมเอาปิ่นโตอย่างเดียวเลยผมไม่ได้เอาอะไรเลย
เชือกกิจกรรม
ปิ่นโตอย่างเดียว
ผมไม่ได้เอาอะไรเลยผมเอาปิ่นโตอย่างเดียวจริงๆครับ
ใช่ครับ
เฮียบินชัวร์อย่างนี้งานนี้ผมบอกให้
เชือกกิจกรรม
ใช่กิจกรรมอะไรวะแคท
เฮ้ยแคท
เชือก test เชือก test ครับ
แคทถามหน่อยเด็
ไม่ครับนะ
เวลาตำรวจทำผิดโดนปรับโดนปรับเป็นเงินสดหรือว่าใส่บิล
โดนปรับเป็นเงินสดใส่บิลใส่บิลครับ
พี่ขึ้นไปแล้วนะครับ
แล้วก็ติดคุก10 นาทีครับนะ
อ๋อ
ใช่
พี่ขึ้นไปแล้วนะครับ
ครับครับ ประมาณนั้นนะ
แคทพร้อมยัง
ฮะ
แคทพร้อมยัง
โอ้โหพร้อมยัง
กับสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ
ได้หมดนะไม่เป็นไรหรอกก็เล่นตามมันไปก็แคทดูอยู่แล้วถ้าอย่างนั้นนะ
ไอ้สัตว์ก่อยนักนะอย่าเก็บแล้ว
แล้วนี้ตำรวจจะสู้ใช่ไหม
ไม่รู้นะอันนี้แคทไม่รู้แคทก็รอฟังเพราะแคททำอะไรไม่ได้แคทสั่งได้แค่ตอนแบบคดีอย่างเดียวเพราะตอนคดีเขาวุ่นกันเขามั่วหลายรอบแล้วไงแคทได้สั่งแค่คดีอย่างเดียว
ใครดี
แต่อย่างอื่นแคทให้ ยศสูงเขาเคลียร์เลยครับอันนี้แคทไม่อยากยุ่ง
เอาอีกแล้วยศสูงอีกแล้ว
ยศน้อยก็รับไป
ไม่คือไม่ปัญหาเขาเคยพูดกับแคทว่าทำไมไม่ให้ยศสูง
เรียก
ได้เท่าไหร่วะอยากรู้วะน้าเท่าไหร่วะผมว่าน่าหลักหมื่น น้าให้มาเท่าไหร่ครับ
20,000ค่ะ
เป็นไงล่ะเขาบอกแล้ว
ขึ้นตู้ได้แล้วเฉพาะตังค์ของยังไม่มี
เขามีของอยู่ เอาไปขึ้นก่อนแล้วค่อย
ฮะ
แล้วค่อย หามาก็ได้ เพราะถ้าสมมติร้องเพลงนี้ได้ปุ๊บนะก็จะเอาเป็นเอาตังค์ดีกว่ามั้งถ้าสมมติร้องเพลงนี้ได้อะ
อ่าฮะ
ขึ้นตู้ไหมเอาดูของให้ตู้ ของพี่ชายเขาฝากไว้เขาพอมีอยู่
ของที่พี่ชายฝากไว้
ใช่ที่มาฟังกับเขาที่เขาไปฝากมานิดหน่อยเขามีของนิดหน่อยในตู้น่าจะขึ้นตู้พออยู่
เออ
เอาโอเคครับครับไม่มีคำตอบไม่ได้แล้ว
โอเคครับ ไม่คือคุ้นๆว่าเคยฝากของไว้กับป้าอยู่นะ
เดี๋ยวป้า
น่าจะพอมี โอเคค่ะ
ขึ้นก่อนไหม
แต่ไม่รู้ป้าไปตีอันนั้นยัง
นั่นแหละให้ป้า
เห็นเมื่อวานป้าขึ้น โอเคครับ
เดี๋ยวค่อยไปทำงานพร้อมกันแล้วก็ค่อยเอาของให้เขา ไปอยู่กับเขากี่ชั่วโมงกี่นาทีโมงว่าก็อยู่ตั้งกี่ชั่วโมงแล้ว ไม่ได้ทำงานเลย ถ้าไปทำงานบอกเขานะไม่ใช่เปล่า
ครับแต่ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เพราะ ตัวหนักมาก
มาไปกดตังค์กดไม่ได้ด้วยกดตังค์ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวไปเข้าไปขายของกัน
จริงเหรอมันกดตังค์ไม่ได้ด้วยเหรอ
กดตังค์น่าจะได้ครับแต่กดตังค์ได้แต่น่าจะใส่ของตีตู้ไม่ได้นะ เขาขอยาหมดแล้วหมด เรื่องเงินแดงออกมาด้วยฮะ วางแบบ
สวัสดีครับพี่โทนี่
เดี๋ยวน้องชายทำอะไรอ่ะ
ทำ copper อยู่พี่
อ๋อโอเคครับ
198ป่ะ
พี่